โอ้ยต้องบอกว่าโคตรสะใจเลยครับคุณผู้ชมทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบครับโอ้ยไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนครับจากที่เคยเป็นสิงห์สนามซ้อมหมูสนามจริงแต่วันนี้กลับกันเลยครับคุณผู้ชมทีมชาติไทยครับกลายเป็นหมูสนามซ้อมสิงห์สนามจริงไปซะอย่างนั้นครับไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมโอ้ยก่อตั้งฟุตบอลไทยมาร้อยเก้าปีโอ้ยวันนี้เราก้าวข้ามผ่านไปแล้วครับโอ้ยไม่น่าเชื่อจากที่เคยยืมจมูกคนอื่นหายใจมาครับตลอดร้อยเก้าปีที่ผ่านมาแต่วันนี้เป็นไม่นะครับโอ้ยโคตรดีใจเลยครับดีใจสุดๆเลยทีมชาติไทยครับพึ่งพาตนเองได้ยืนด้วยกำลังขาของตนเองได้ไม่ยืมจมูกคนอื่นเขาหายใจต่อไปไล่ถลุงบรูไนไปถึง สิบสาม ประตูต่อศูนย์ครับชนิดที่ว่าบรูไนเขาต้องการให้ทีมชาติไทยตกรอบตามเขาไปเหมือนกันเพราะว่าเขาเล่นกับอิรักอะเขาปล่อยให้อิรักยิงแบบง่ายๆเลยไม่เหมือนกับเล่นที่ไทยเขาพยายามฉุดไทยตกรอบไปตามเขาแต่วันนี้ทีมชาติไทยแม่งทำได้ทำได้ทำได้โอ้โหโคตรสะใจเลยครับโอ้ยโดยตอนนี้ครับทีมชาติไทยรั้งเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มครับมีหกแต้มครับยิงไม่ถึงแปดลูกครับคุณผู้ชมแล้วยังไม่เสียประตูเลยครับส่วนอิรักแข่งสองนัดมีหกแต้มเท่าไทยครับประตูได้เสียน้อยกว่าไทยครับยิงไปสิบเจ็ดลูกนะครับไทยเรานัดสุดท้ายแค่เสมออิรักเราก็จะเป็นแชมป์กลุ่มทันทีครับโอ้ยสะใจ โดยหลังจบเกมเมื่อคืนนี้ครับเอเมอร์สันเปเรร่าก็ได้ออกมาบอกว่าเรารู้ว่าบรูไนเป็นทีมที่ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่เราหวังที่จะทำประตูให้ได้มากที่สุดซึ่งนักเตะเราก็ทำได้ดีตอนนี้เราต้องกลับไปพักผ่อนและวางแผนในเกมนัดถัดไปที่จะพบกับอิรักซึ่งเป็นนัดที่สำคัญมากๆสำหรับณัฐกรรัตนสุวรรณที่ลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมนี้และทำแฮตทริกได้เขาเป็นนักเตะที่ดีรวดเร็วเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นนักเตะคนสุดท้ายที่อยู่ใน list รายชื่อของเราในตอนตัดตัวมันสำคัญมากๆที่เขาทำแฮตทริกได้ในเกมนัดนี้ถือเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆเกมที่จะพบกับอิรักคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่ไม่ง่ายพวกเขาเป็นทีมที่ดีและพยายามกดดันแดนบนในทุกๆนาทีแต่ผมคิดว่าเราก็เป็นทีมที่ดีพอที่จะต่อกรกับพวกเขา ส่วนแอดมินก็ได้มีโอกาสนั่งดูเกมอิรักเอาชนะฟิลิปปินส์ไปสองประตูต่อศูนย์เมื่อวานนี้เหมือนกันครับอิรักเป็นนักเตะที่มีรูปร่างสูงใหญ่มีความเร็วมีความคล่องและก็บีบพื้นที่แดนบนตลอดแต่ข้อเสียของพวกเขาก็คือกองหลังค่อนข้างจะยืนห่างกันกองกลางไม่ลงมา support ให้ทันเวลานะครับถ้าเราเล่นจังหวะ speed บอลดีมีความเร็วทะลุทะลวงไปทางด้านข้างแล้วหาก cut back เข้ากลางมาเราก็จะมีโอกาสได้ประตูอิรักเหมือนกันครับและสิ่งที่ไทยจะต้องระวังอิรักก็คือสี่ตัวบนของเขามีความเร็วทุกคนแล้วเขาจะอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นของพวกเขาเลี้ยงกินตัวไทยเข้าไปทำประตู อีกอย่างหนึ่งการครอสบอลด้านข้างของเขาค่อนข้างอันตรายมากเขาจะเปิดครอสเข้ามาในแดนปากประตูของไทยแล้วก็ให้ศูนย์หน้าที่ตัวใหญ่ๆนั้นมงทำประตูสองข้อนี้ทีมชาติไทยต้องระวังให้ดีครับเราอาศัยจังหวะโต้กลับให้เร็วเล่นให้แม่นยิงประตูให้ได้เราก็จะปราบอิรักครับส่วนคอมเมนต์แฟนฟุตบอลชาวไทยนั้นบอกว่าสุดยอดครับท่านต่อมาบอกต้องอย่างนี้ท่านต่อมาบอกขอให้ชนะนัดต่อไปครับท่านนี้บอกว่าอย่างน้อยนัดหน้าก็เล่นง่ายๆท่านต่อมาบอกว่าเอาเป็นว่าเมื่อไหร่จะสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติเออแล้วมันเมื่อไหร่ล่ะครับไม่รู้เหมือนกันครับท่านต่อมาบอกเจอทีมเล็กต้องยิงให้เละเจอทีมใหญ่ต้องสู้ด้วยแท็กติกและพละกำลังมันสมองความสามารถเฉพาะตัวให้ดีที่สุดครั้งที่ชนะอาเซียนและไปโดนตบในเอเชียท่านต่อมาบอกต้องขอบคุณฟิลิปปินส์เขาสู้อิรักได้ดีท่านต่อมาบอกบอลอนุบาลไม่อนุบาลนะครับท่านนี้บอกว่าเอาเข้ารอบกี่ทีมครับคำตอบคือสิบห้าทีมครับบวกอีกเจ้าภาพอีกหนึ่งทีมเป็นสิบหกทีมครับแฟนบอลท่านนี้บอกว่าชอบแคแลนไลอันมากๆครับเมื่อก่อนเรามีโจ้ห้าหลาสรายุทธชัยคำดีแต่วันนี้เรามีตัวแทนโจ้ห้าหลาครับคือเคแลนห้าหลา ดีมากๆครับเลื่อนขึ้นไปชุด ยู ยี่สิบสามได้เลยท่านต่อมาบอกกระโดดสูงมากท่านต่อมาบอกชอบจังหวะวิ่งเข้าหาบอลมากจมูกไวสัญชาตญาณกองหน้าดีจริงๆมีอนาคตครับเคแลนไลอันมาต่อกันที่ข่าวของฟุตซอลทีมชาติไทยครับซึ่งต้องบอกว่าน่าเสียใจจริงๆครับแพ้ฝรั่งเศสไปแบบน่าเจ็บใจครับสองประตูต่อห้านะครับในรูปเกมอ่ะต้องบอกว่าทีมชาติไทยก็เป็นรองอยู่จริงๆครับเพราะว่าฟุตซอลประเทศไทยของเราครับยังเป็นแค่กึ่งอาชีพอยู่ครับหลายคนยังไปประกอบอาชีพที่มันไม่เกี่ยวกับฟุตซอลอยู่ครับยังไปประกอบอาชีพนอกสนามอยู่แล้วก็มาเล่นฟุตซอลนะครับเหมือนเป็นอาชีพเสริมไปไปมามากลับไปกลับมาอย่างนี้ครับแต่ของเขามันเป็นบอลอาชีพไหมครับแล้วบอลสมัครเล่นอย่างเราจะไปสู้กับบอลอาชีพได้อย่างไรครับแต่ว่าสู้เต็มที่แล้วครับนะครับลูกเกมก็ถือว่าสูสีในครึ่งเวลาหลังครับแต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยเป็นรองมากๆครับแทบจะไม่มีโอกาสยิงประตูเขาเลยครับแม้ว่าเราจะเล่น power play ใส่ฝรั่งเศสนะครับแต่ความผิดพลาดนั้นมีเยอะมากเขาบีบ pressing เร็วในตัวจับบอลของเราเราจับบอลได้ไม่ดีครับทำให้โดนตัดจังหวะได้หลายครั้งและก็เสียประตูไปในที่สุดครับสรุปก็คือเราต้องโดนฝรั่งเศสเขาเยาะเย้ยถากถางต่อไปครับหลายๆครั้งฝรั่งเศสนั้นทำท่าแซะเรานะครับทำท่าเยาะเย้ยเราล้อเลียนเราประมาณว่าเหมือนกับเหยียดผิวอะไรทำนองนั้นแหละครับเหมือนกันครับทำให้มิเกลหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยรู้สึกเดือดมากครับถึงขั้นเดินไปด่ากลุ่มนักเตะของฝรั่งเศสและสตาฟโค้ชนะฮะจนถูกใบแดงไล่ออกจากสนามเลยครับคุณผู้ชมถือว่าต้องกลับมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงกันใหม่แล้วครับนะครับทำอย่างไรฟุตซอลของเราจะเป็นฟุตบอลอาชีพเต็มตัวสักทีนะครับก็เป็นหน้าที่ของผู้เกี่ยวข้องนะครับฝากไว้คิดครับอีกสี่ปีข้างหน้าเราไปลุ้นกันใหม่ครับในฟุตซอลโลกนะครับและคอยให้กำลังใจอยู่เสมอครับ ส่วนแฟนฟุตซอลก็เข้ามาให้ความเห็นกันว่าก็โดนแซะก่อนแต่ทำไมกรรมการไม่แจกใบเหลืองเบอร์สิบท่านต่อมาบอกในด้านแท็กติกเราไม่มีอะไรต้องเสียใจเลยเราแพ้ร่างกายนี่แหละของเรากระชาก สองสามเก้า เท่ากับยุโรปแย่ขาทีเดียวจบจริงครับท่านต่อมาบอกความแข็งแกร่งร่างกายก็มีส่วนเยอะมากเราผอมไปหน่อยครับไม่หน่อยนะครับมากเลยครับท่านนี้บอกเสียดายตัวที่ถูกตัดออกไปนัดนี้มีผลมากต้องเคลื่อนที่มากและเร็วรุ่นเก่าทำไม่ได้นานต้องไปโหลดแรงรุ่นใหม่ๆทำให้เร่งตอนท้ายไม่ขึ้นโอ้ท่านนี้วิเคราะห์ได้เก่งสุดๆเลยครับท่านต่อมาบอกชุดที่มีกฤษดากับจิรวัตรลงพร้อมกันเกมมันช้าไปชุดนี้ลงทีไรใจวิววิวทุกทีเห็นด้วยเลยครับท่านนี้บอกก็เลือกตัวที่ไม่ได้คิดจะใช้ไปเองจะไปโทษใครได้เอาแต่ตัวที่ไม่ได้ใช้ไปก็แทบไม่ได้ใช้เลยครับก่อนเลือกก็น่าจะรู้สภาพร่างกายนักกีฬาว่าเป็นยังไงจริงครับผมท่านต่อมาบอกมิเกลพูดอะไรไม่รู้แต่ขอให้กำลังใจมิเกลครับท่านนี้บอกเหมือนโค้ชฝรั่งเศสด่าก่อนไม่รู้เหตุผลแล้วครับตอนนี้ด่ากันไปด่ากันมาครับท่านต่อมาบอกประตูฝรั่งเศสมันจะเหนียวไปไหนเอาตัวใหญ่มากเลยครับท่านต่อมาบอกเอาตรงๆรังเกียจฝรั่งเศสชุดนี้มากดูจากการที่เล่นกับอิหร่านแล้วรังเกียจกันทั่วโลกเลยครับเขาเห็นภาพกันชัดเจนมากการละครชัดๆท่านต่อมาบอกขาเขายาวกว่าส่งบอลส่งบอลดักเอาดักเอาดักได้หมดอยากได้ตัวที่ไปกับบอลคล่องๆไม่ใช่เก๋าๆเราก็ต้องสร้างกันใหม่ครับปิดท้ายข่าววันนี้ด้วยคำสัมภาษณ์ของเอลอย อลอนโซผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของมิเกลครับได้บอกว่าครึ่งแรกเราทำได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะเล่นแล้วในทัวร์นาเมนต์นี้เลยเรามีโอกาสจบสกอร์หลายครั้งแต่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ครึ่งหลังเรายังคงเล่นได้ดีแต่มีข้อผิดพลาดจนเสียประตูทำให้เราต้องเลือกจะเล่น power play เพื่อยิงประตูคืนมาให้ได้แต่สุดท้ายเรายังมีข้อผิดพลาดจนมันเสียประตูทำให้เราแพ้ในวันนี้เอลอยก็บอกครับเสียน้อยเสียมากเราก็ต้องตกรอบสิบหกทีมอยู่ดีครับเล่น power play ใส่ถูกแล้วครับหลังจบเกมที่มิเกลโรดริโก้ได้ใบแดงอันนี้จริงมิเกลตั้งใจจะเดินไปแสดงความยินดีกับผู้เล่นฝรั่งเศสที่สามารถชนะเราได้แต่มีนักเตะของฝรั่งเศสเข้ามาพูดบางอย่างกับมิเกลหลังจากนั้นผู้ตัดสินเข้ามาทั้งที่ก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและก็ให้ใบแดงกับมิเกลผมอยากจะขอบคุณแฟนฟุตซอลชาวไทยทุกคนที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดเราดีใจที่มีแฟนๆให้กำลังใจกันมาอย่างเสมอทั้งที่อยู่ประเทศไทยและเดินทางมาชมในสนามรายการนี้พวกเราดีใจมากที่เป็นหนึ่งในสิบหกทีมที่ดีที่สุดในโลกและสามารถชนะทีมจากยุโรปได้เป็นครั้งแรกของฟุตซอลไทยคือชนะโครเอเชียได้ สองหนึ่ง นั่นเองครับทางด้านอภิวัฒน์แจ่มเจริญกล่าวว่าเกมนี้ผมรู้สึกว่าทุกคนเล่นกันได้ด้วยใจที่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่าจุดเปลี่ยนของเกมคือเราเสียประตูง่ายเกินไปทำให้ฝรั่งเศสขึ้นนำเราห่างแต่ทางฝรั่งเศสก็เตรียมแผนมาดีพอสมควรแต่เราไม่มีอะไรที่จะค้างคาใจอีกแล้วและไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจเลยเพราะทุกคนทำเต็มที่ที่สุดแล้วเราสู้กับฝรั่งเศสได้ดีแต่มีจังหวะผิดพลาดที่ทำให้เราไม่ได้ชัยชนะในเกมนี้ถ้าหากว่าชื่นชอบครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตีปั้นเพจนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ